ค่ะเด็กๆ วันนี้ก็เจอกับคุณครูกุ้งในชั่วโมงที่สองนะ ก็คือวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองเนาะ วันนี้คุณครูก็ยังอยู่ในเรื่องเดิมนะ เรื่องรูปเรขาคณิต ที่มีสองมิติ เดี๋ยวครูจะทบทวนในการสังเกตรูปสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมที่มีรูปทรงลักษณะเปลี่ยนแปลงกัน แต่ด้านจะเท่ากัน เพราะว่าเมื่อคราวที่แล้วครูให้หนูทำใบงานได้แบบฝึกเนี่ย หนูจะทำกันผิดเนาะ มันจะมีหลายรูปแบบหลายรูปทรงนะจ๊ะ แล้วทบทวนเสร็จแล้วคุณครูก็จะสอนเพิ่มเติมเกี่ยวกับ การใช้สิ่งของต่างๆ มาเป็นแบบรูปนะ ของสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมวงรีว่าของใช้อะไรบ้างที่มีลักษณะคล้ายสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมวงรีนะคะ เด็กๆตั้งใจฟังนะ ไม่งั้นเด็กก็จะจำสับสนนะคะ พร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังลูก อ่าถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยจ้า วิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรขาคณิตสองมิติ ครั้งที่สอง เด็กๆตั้งใจฟังคุณครูนะ คุณครูจะทบทวนให้อีกหนึ่งครั้งนะคะ ประเภทรูปเรขาคณิตสองมิติ หนึ่ง รูปที่มีเส้นขอบของรูปเป็นแนวเส้นตรงและมีมุมนะคะ ก็คือรูปสามเหลี่ยมกับรูปสี่เหลี่ยม รูปนี้คือรูปสามเหลี่ยมเพราะมีสามด้าน รูปนี้รูปสีส้มมีสามเหลี่ยม คือสามเหลี่ยมเพราะว่ามีสามด้าน สีเขียว รูปนี้คือรูปสี่เหลี่ยม เพราะว่ามีสี่ด้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ รูปนี้รูปสีน้ำเงินนะคะ ก็คือรูปสี่เหลี่ยมเหมือนกัน ก็เพราะว่ามีสี่ด้านเช่นกันนะคะ ต่อมาอันนี้นะ สีสีเหลือง คือรูปสี่เหลี่ยมเช่นกัน เพราะว่ามีมุมกี่มุมคะ อ่ะ ขอโทษที มีด้านสี่ด้านเช่นกัน ถ้ามีด้านสี่ด้านไม่ว่ารูปร่างลักษณะใดก็ตาม ก็คือรูปสี่เหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมก็เช่นกันนะ ถ้ามีด้านสามด้าน และรูปร่างลักษณะคล้ายๆ หรือว่าแตกต่างกันแบบนี้ แต่ถ้ามีสามด้าน ก็คือรูปสามเหลี่ยมนั่นเอง ต่อไปข้อสอง รูปที่มีเส้นขอบของรูปเป็นแนวเส้นโค้งและไม่มีมุม ก็คือวงกลม วงรี นี่ก็คือวงรีนะ เด็กๆจำเอาไว้นะ คุณครูก็จำแนกออกมาให้เด็กๆเห็นชัดเจนขึ้น มาดูฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้คือรูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมเห็นไหม แต่ละสีนะ รูปร่างลักษณะรูปทรงเนี่ยจะแตกต่างกัน แต่ที่เหมือนกันก็คือมีด้านเท่าเท่ามีด้านทั้งหมดด้วยกันสามด้าน นี่ก็มีสามด้าน นี่ก็มีสามด้าน ด้านที่หนึ่ง ด้านที่สอง ด้านที่สามนะ นี่ก็ด้านที่หนึ่ง ด้านสอง ด้าน ด้านสาม ดังนั้นทั้งหมดนี้หก ไอ้ห้ารูปนี้คือรูปสามเหลี่ยม ต่อมาดูข้างล่าง รูปสี่เหลี่ยม ทั้งหมดนี้คือรูปสี่เหลี่ยม รูป รูปทรง รูปร่างคล้ายกันนะ แตกต่างกัน แต่จำนวนด้านเท่ากัน ดังนั้นก็ต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยม สีส้มมีด้านสี่ด้าน สีไข่ไก่หรือสีเหลืองอ่อนมีด้านสี่ด้าน สีเขียวแก่มีด้านสี่ด้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ เขียวอ่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ สีแดงมี มีสี่ด้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ดังนั้นทั้งหมดนี้ก็คือรูปสี่เหลี่ยม ให้หนูดูตรงด้านนะลูกนะ ถ้าด้าน ถ้ารูปไหนมีสี่ด้าน ก็คือรูปสี่เหลี่ยม ถ้ารูปไหนมีสามด้าน ก็คือรูปสามเหลี่ยม ต่อไปจำแนกรูปวงกลมกับวงรี ข้างบนคือรูปวงกลม วงกลมเหมือนกัน แต่เออรูปร่างลักษณะจะไม่เหมือนกัน ก็คือมีวงกลมใหญ่ มีวงกลมเล็กขนาดไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ ต่อมาดูรูปวงรี คือรูปวงรีเนี่ยก็คือรูปคล้ายๆรูปไข่นั่นเองนะ อันนี้คือวงรีแนวตั้ง อันนี้คือวงรีนอน อันนี้ก็คือวงรีนอน นี่ก็นี่นอนก็เหมือนกันแต่มันจะแคบออกมา อันนี้ก็เอ่อวงรีแบบเอียงนะคะ หนูต้องสังเกตดีๆนะ วงกลมกับวงรีเนี่ยมันจะคล้ายๆกัน แล้วถ้าใครสังเกตดีก็จะรู้ว่าจะแยกออกเลยว่ารูปไหนคือวงกลม รูปไหนคือวงรี ต่อไปนะ ต่อไปเดี๋ยวครูจะบอกเอ่อสิ่งของต่างๆที่เป็นแบบของรูปแต่ละแต่ละรูปให้ฟังนะคะ แล้วเด็กก็ดูตามและจำนะคะ เด็กๆนะ เอามาดูมาดูแบบแรก คือรูปสี่เหลี่ยมในชีวิตประจำวันเนี่ย สิ่งของแต่ละสิ่งอะไรที่รูปร่างรูปทรง คือรูปสี่เหลี่ยม ครูยกตัวอย่างมา อันนี้คือกระดานดำนะ อันนี้คือกล่องกล่องใส่พัสดุ ตู้ หมอน หนังสือ สมุด กล่องของขวัญนะ ส่วนอันนี้ก็คือขนมปัง แผ่นขนมปัง ส่วนสุดท้ายก็คือกล่องดิน กล่องดินสอนะ ที่มีรูปสี่เหลี่ยม แม้กระทั่งเด็กคนนี้ถือกระเป๋า อันนี้กระเป๋าก็คือรูปสี่เหลี่ยมเหมือนกัน ทั้งหมดนี้รูปสี่เหลี่ยม เพราะมีสี่ด้านนะคะ เด็กๆจำเอาไว้นะ ต่อไปรูปสามเหลี่ยมใน ชีวิตประจำวันมาดูว่าสิ่งของอะไรที่มันมีรูปร่างลักษณะคล้ายรูปสามเหลี่ยมมาดูรูปแรกอันนี้คือเออตัวบ้านเนี่ยจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมแต่หลังคาเนี่ยหลังคาด้านหน้าจะเป็นรูปสามเหลี่ยม ไอติมกลวยนะเคยกินไหมลูก แท่งกลวยจะเป็นรูปสามเหลี่ยมอันนี้ไม้บรรทัดนะคะไม้บรรทัด ต่อไปอันนี้คือพิซซ่าพิซซ่าเดิมเนี่ยเป็นเป็นวงวงกลมใช่ไหมแต่เวลาเราเราเราเออเราแบ่งเราหั่นเป็นชิ้นๆเนี่ยแบ่งเป็นชิ้นๆเนี่ยมันก็จะเป็นคือรูปสามเหลี่ยมต่อไปอันนี้หมอนนะคะหมอนอิงเนาะเป็นรูปสามเหลี่ยมอันนี้คืออะไรลูกอ่าคือเต็นท์นะเต็นท์ก็คือรูปสามเหลี่ยมเช่นกันนะจ๊ะ รูปวงกลมในชีวิตประจำวันมาดูสิ่งของที่อะไรที่รูปร่างลักษณะ วงกลมอ่าคุณครูให้ให้เออให้เหรียญเนี่ยเหรียญอันนี้คือเหรียญสิบอันนี้คือโดนัท นาฬิกา จานนะจานหรือชาเอ้ยจานจานที่ใส่อาหาร ฟุตบอล ลูกชิ้นอ่าลูกชิ้นก็วงกลมนะอันนี้คือล้อรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานก็ได้อันนี้คือพวงมาลัยนะพวงมาลัยของรถยนต์ อันนี้คือพัดลมนะ พัดลมตรงนี้จะเป็นทรงกลมนะลูกนะ รูปวงรีที่ใช้ในชีวิตประจำวันมาดูสิ่งของอะไรบ้างที่รูปร่างลักษณะคือวงรีอันนี้คือไข่ ลูกโป่ง ลูกลักบี้ กระป๋องนะกระป๋องบางเอ่อบางบางบางอันเนี่ยก็จะเป็นรูปวงรีเนาะต่อไป แตงโม ลูกมะปรางกระจกนะคะกระจก เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้เอ่อ รูปสามเอ่อรูปเรขาคณิต แบบสองมิติอ่ะคุณครูก็จะสรุปเนื้อหาให้ฟังนะการจำแนกรูปสามเหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยม พิจารณาจากจำนวนด้านหรือจำนวนมุมของรูปโดยที่รูปสามเหลี่ยมเป็นรูปปิดที่มีสามด้านและมีสามมุม รูปสี่เหลี่ยมเป็นรูปปิดที่มีด้านสี่ด้านและมีมุมสี่มุม รูปวงกลมและรูปวงรีเป็นรูปปิดที่มีขอบของรูปเป็นเส้นโค้งไม่มีด้านและไม่มีมุม แต่รูปวงรีจะมีลักษณะยาวรีคล้ายๆรูปไข่ ต่อไปคุณครูมีเกมให้เด็กเล่นแล้วนะ เป็นเกมเกี่ยวกับภาพเอ่อภาพสิ่งของที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายรูปเรขาคณิต เอามาดูแบบแรกเลย ภาพใดมีบางส่วนเป็นรูปสี่เหลี่ยม หนึ่ง ทีวี สอง พัดลม สาม เตารีด หรือว่าข้อใดลูก ติ๊กตัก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 ได้คำตอบหรือยัง อ้าวได้แล้ว คืออะไรคะ คือทีวี ถูกต้องจ้าเด็กๆ ภาพใดมีบางส่วนเป็นรูปสามเหลี่ยม ข้อหนึ่งไม้บรรทัด ข้อสองกบหลาดินสอ ข้อสามปฏิทินนะ ดูปฏิทินตรงนี้ ตรงนี้ ดูด้านข้างลูก อะไรลูก ติ๊กตอก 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 คืออะไรนะ ตอบครูได้แล้วใช่ไหม คืออะไร คือ อ้าว ข้อสามนั่นเอง ปฏิทินถูกต้องจ้า ภาพใดมีบางส่วนเป็นรูปวงรี หนึ่ง กระเป๋าดินสอ สอง ลูกลับบี้ ข้อสาม แม่เหล็ก อ้าว อะไรเอ่ย ติ๊กตอก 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 อ้าว ได้คำตอบ ข้อสอง เก่งมากจ้า ลูกลักบี้นั่นเอง ภาพใดมีบางส่วนเป็นรูปวงกลม ข้อหนึ่ง ธงสี ข้อสอง กระจก ข้อสาม กล่องของขวัญง่ายมากเลย ข้อนี้ตอบข้อ ข้อสอง กระจกเก่งมากจ้า ตบมือได้หน่อยลูก อืม ง่ายเนอะง่ายไหมจ้า ง่ายเนอะ เราได้เรียนรู้สิ่งของที่มาใช้แบบรูปในของเรขาคณิตกันและได้เล่นเกมทายเมื่อกี้แล้ว เรามาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าให้นักเรียนใช้หนังสือเล่มนี้นะ ทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ เปิดไปที่หน้าหนึ่งร้อยหกสิบสอง หน้าตาเป็นยังไงนะ หน้าหนึ่งร้อยหกสิบสองหน้าตาเป็นแบบนี้ ให้เด็กๆวาดภาพสิ่งของที่มีบางส่วนเป็นรูปตามที่กำหนด โดยใช้สิ่งของต่างๆเป็นแบบของรูป ง่ายมากเลย สิ่งของอะไรที่คล้ายๆกับรูปเลขาคณิต ข้อหนึ่ง รูปสามเหลี่ยม ข้อสอง รูปสี่เหลี่ยม ข้อสาม วงกลม ข้อสี่ วงรี ให้เด็กวาดภาพอย่างละ สองนะคะ อย่างละสองชิ้นนะ รูปสามเหลี่ยมสองชิ้น รูปสี่เหลี่ยมสองชิ้น รูปวงกลมสองชิ้น รูปวงรีสองชิ้น อย่า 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 อย่าวาดรูปเล็กนะคะ วาดรูปพอประมาณนะ เอาพอพอเท่ากับกรอบเลยนะ อย่าเล็กนะ อ้าว งานนี้ งานนี้คุณครูให้ส่งไม่เกินวันอาทิตย์นะเด็กๆนะ ทำให้สวยๆ แล้วระบายสีด้วย อย่าลืมระบายสีล่ะ บ๊ายบาย แล้วเดี๋ยววันจันทร์ วันจันทร์เจอกันนะจ๊ะ สวัสดีจ้า